การโอนกันที่ขนส่งทางเจ้าที่ขนส่งเนี่ยจะตรวจสอบให้ว่าเป็นรถที่ ถูกต้องหรือเปล่านะครับ
อย่างไรก็ตามยังมีผู้ต้องหาที่หลบหนีการจับกุมคือนายบุญหริกนาคศักดิ์เสวีรวมถึงนายเป้ที่เป็นนายทุนใหญ่ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีสังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
นี่เคยเตือนภัยลักษณะแบบนี้ฮะท่านผู้ชมเตือนมาแล้วเตือนเล่านะฮะไม่ว่าพฤติการของแก๊งคนร้ายเนี่ย
ครับ ครับ
ขายซื้อดาวนะฮะขายดาวซื้อดาว พอนะเจอตามห้างสรรพสินค้า
ครับ
ลองขับรถหน่อยเชิดออกไปเลย
อันนี้ก็มี
มีลักษณะแล้วก็ต่อเนื่องคุณเจริญเดช
เยอะด้วยครับ ทุกรูปแบบว่าง่าย
ล่าสุดนะฮะจับได้อีกแล้ว
ครับ อ่า
จับได้อีกแล้วเป็นอดีตข้าราชการครู
ครับ
C6 นะครับที่จังหวัดอุทัยธานีนายปนวัฒน์รัตนาวิริยะไพศาลนะครับพลตำรวจตรีประยนต์ลาเสือผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้แถลงจับกุมเลย
ครับ ครับ
พฤติกรรมของผู้ต้องหารายนี้ฮะท่านผู้ชมน่าติดตามและน่าสนใจทีเดียวอาศัยความเป็นอดีตข้าราชการครูไงพอไปเข้าไปดูใน
ครับ
Google หรือว่าเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต
อ้าวแน่นอนนี่
ใครที่ประกาศบอกขายดาวรถหน่อย
ครับ ครับ
เข้าไปติดต่อเลย เพราะคนจะขายฮะใจร้อนคุณจะเลยเดี๋ยวพอแม่รถเก่าๆหน่อยปุ๊บอยากจะขายเพื่อที่จะมีรถใหม่แล้ว
ครับ อืม ครับ
อันนี้ต้องไปตรวจสอบพฤติกรรมของอดีตข้าราชการครู C6 กับพันตำรวจโทสมบูรณ์สุขศรีดาวเรือนสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวน3กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับสวัสดีครับสารวัตรสมบูรณ์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับพฤติกรรมของผู้ต้องหารายนี้เป็นอย่างไรฮะผู้สารวัตรครับ
คือเขาก็จะอาศัยผู้เสียหายนะครับที่ประกาศขายรถขายดาวผ่านทาง
ครับ
ครับ
อินเทอร์เน็ต
อ่าฮะ
ในเว็บตลาดรถอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ไปซื้อดาวจากผู้เสียหายไปแล้วก็ไปเอารถไปจำนำต่อครับ
ยังไงนะสารวัตรครับคือเข้าผู้ต้องหารายนี้นะเข้าไปดูใน
ไม่ถึงผู้เสียหายที่ประกาศขาย
เว็บไซต์
ดาวครับ ฮัลโหล
ครับ
ครับ
สารวัตร
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับสารวัตรนะก็คือผู้ต้องหาเนี่ยเข้าไปดูตามเน็ตเรื่องของการซื้อขายรถยนต์
ใช่ครับใช่ครับ
ครับพอเข้าไปติดต่อแล้วทำไงต่อฮะ
ก็ถ้ามีผู้เสียหายประกาศขายดาว ก็จะติดต่อเข้าไปเพื่อซื้อดาวรถ
อ๋อครับ
ของผู้เสียหายซึ่งผู้เสียหายเนี่ยก็ ขายโดยไม่ได้มีการโอนทะเบียนเนี่ยนะครับ
อือฮึ ครับพอซื้อดาวเสร็จเรียบร้อยผู้ต้องหารายนี้ทำอะไรต่อฮะ
ก็เอารถเนี่ยไปจำนำต่อกับผู้อื่นนะครับ
อ้าวแล้วเขาเจรจากับเจ้าของรถยังไงฮะสารวัตรครับ
อ๋อ
ก็เขาซื้อดาวเป็นในราคาคันละ 20,000 30,000 ซึ่งมันไม่แพงไง
ไม่แพง
อ๋อ
ก็เขาก็ไปจำนำต่อซึ่งก็จะได้กำไรประมาณคันละ 7-8 หมื่นประมาณนี้โดยประมาณนะครับ
เอาแล้วคนที่เป็นเจ้าของรถฮะที่จะต้องส่งต่อแล้วฮะทำไงครับ
ก็เหมือนกับรถก็หายไปทั้งคันแหละครับ
อ๋อ
อ๋อก็คือซื้อดาวแล้วเชิดไปเลยลักษณะแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่สามารถตามรถคืนมาได้ใช่ครับ
ก่อเหตุมาบ่อยไหมฮะสารวัตรครับ
เหตุเกิดใช่ไหม
ทำไมฮะเขาก่อเหตุลักษณะแบบนี้หลาย
ประมาณผู้เสียหายประมาณ
เหยื่อสัก
ครั้งไหมฮะ
30 รายครับโดยประมาณนะ
30 รายเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแถวไหนครับ
ก็ทั่วไปมีทั้ง รอบๆปริมณฑลและรอบๆปริมณฑลนะครับ
ครับ
อ๋อนี่เขาเป็นอดีตข้าราชการครูที่จังหวัดอุทัยธานีแต่ว่าเขาก็มาก่อเหตุในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะอินเทอร์เน็ตมันเปิดกว้างครับ
ครับ
ครับ
เปิดกว้างสามารถใครเข้าไปดูได้แล้วก็พอผู้เสียหายประกาศเขาก็มีการโทรติดต่อโทรศัพท์นัดหมายกันอย่างเงี้ยครับ
ครับท่านสารวัตรอยากจะฝากเตือนอะไรประชาชนไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายทางอินเทอร์เน็ตหรือการซื้อขายรถที่อาจจะมีการโอนลอยกันอย่างนี้ครับท่านครับ
อืม
คือถ้า อยากจะให้ถ้าเกิดมีการซื้อขายกันเนี่ยให้ไม่มีการโอนจะถูกต้องยอมเสียเวลาสักนิดหนึ่ง
ครับ
ครับ
เพื่อเราไม่มาเสียหายทีหลังจะต้องเสียรถไปทั้งคันเงี้ยครับ
ครับไปที่ไหนดีครับ
ครับ
เวลาจะโอนกันจะไปที่ไหนดีครับท่านครับ
อะไรนะครับ ก็ไปที่สำนักงานขนส่ง
ครับ นะฮะ
ทำเอกสารกันเสียให้เรียบร้อยแต่ในกรณีนี้ไม่ถึงกับผู้เสียหาย ซึ่งก็ยังไม่สามารถจะโอนได้เองเพราะว่ามัน ยังติด ไฟแนนซ์อยู่ไงครับเหมือนกับเช่าซื้อมา
ครับ
ก็ถ้าทำไม่ถูกต้องก็น่าจะมีการไปเปลี่ยนชื่อ
ครับ
ที่บริษัทไฟแนนซ์เสียให้ถูกต้องมันก็จะไม่มีการถูก
ครับ
หลอกในกรณีนี้ครับ
ครับ
เอาละฮะก็ข่าวนี้มาเตือนภัยสำหรับท่านผู้ชมหลายๆคนที่จะคิดขายดาวรถนะฮะขอบคุณมากครับสารวัตรครับ
ใช่ครับสวัสดี
ครับ
ครับพันตำรวจโท
ครับ
ครับ
สมบูรณ์สุขศรีดาวเรือนสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวน3กองบัญชาการตำรวจนครบาลข่าวนี้เตือนภัยสำหรับท่านผู้ชมหลายๆคนที่คิดจะขายดาวรถ
ครับ ครับ ครับก็คือผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายปณวัฒน์นะครับ
ฮะ ครับ ครับ
รัตนาวิริยะไพศาลนะฮะ
อืม
คือติดใจไงตัวเองเนี่ยไปดาวรถมา
ครับ อ่า
ดาวเงินของตัวเองนะ
ครับ
ไปดาวมาเสร็จแล้วเอาไปขายต่อ
เออ
ไปขายดาวต่ออีกนะไปขาย
ครับ
ก็ได้เงินมากกว่าโอ้โหที่ทำแล้วติดใจ
ติดใจนะครับ
ก็ไปหลอกเหยื่อ30ราย
ครับเอามาเตือนภัยสำหรับท่านผู้ชมนะฮะรายการโรงพักระวังภัยวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณจิรเดชพัฒนศิริผมสุชาติพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
นะฮะ ครับ สวัสดีครับ